สวัสดีครับ ผมชื่อนายมงคลจิตแมนเลขที่ห้าครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอรุณฤดี โสรถาวร เลขที่ ยี่สิบสอง ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชราภา โสรถาวร เลขที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุภาวดี หอมเนียม เลขที่ ยี่สิบแปด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภนิดาไพภูงานเลขที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ พวกเรา
เรามา
มา
มา
จากชั้นมัธยมศึก
จากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหก
ปีที่ห้าทับหก
ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาสาธิตเรื่องวิธีการช่วยฟื้นคืนชีพอย่างถูกวิธีครับ
เชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ
แม่ไปข้างนอกกันนะ
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ
มึงมีคนเป็นอะไรไปช่วยดูไหม คุณคุณไม่มีการตอบสนอง คุณช่วยโทรเรียกรถโรงพยาบาลให้หน่อย
ฮัลโหลค่ะ หนึ่งหกหกเก้าใช่ไหมคะ มีคนประสบอุบัติเหตุอยู่บ้านเหล่าตำบลพรเทพ หัวใจหยุดเต้นค่ะ
ปฐมพยาบาลรอรถโรงพยาบาลดีกว่า
มึงกูจะ ซี พี อาร์
เฮ้ยชีพจรเริ่มกลับมาแล้ว
อุ๊ยรถพยาบาลมาแล้ว
การประเมินผู้ป่วย หนึ่ง การช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน การช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน คือการช่วยชีวิตคนหัวใจหยุดเต้น หรือคนที่หยุดหายใจกะทันหันจากระบบไหลเวียนเลือดและระบบหัวใจล้มเหลว ลักษณะของผู้ป่วยที่ต้องทำการฟื้นคืนชีพ หมดสติไม่รู้สึกตัว ไม่หายใจ สอง วิธีทำ ซี พี อาร์ ที่ถูกต้อง ตรวจดูความปลอดภัยบริเวณรอบๆตัวผู้ป่วย เช่น มีของแหลมคม มีกระแสไฟฟ้า มีน้ำมัน มีไฟ หรือสิ่งอันตรายอื่นๆหรือไม่ ถ้าดูไม่ปลอดภัย อย่าเพิ่งเข้าไป เรียกกู้ภัยมาช่วยเหลือดีกว่า สาม หากสถานที่รอบๆผู้ป่วยปลอดภัยดี ให้เข้าไปหาผู้ป่วยทำการยืนยันว่าผู้ป่วยหมดสติจริง โดยการที่ตีไหล่แล้วเรียกด้วยเสียงดัง สี่ถึงห้า ครั้ง หากผู้ป่วยยังรู้สึกตัวอยู่ หายใจเองได้ ให้จับนอนตะแคงรอการช่วยเหลือ โทร หนึ่งหกหกเก้า ไม่ควรทำ ซี พี อาร์ ขณะที่ผู้ป่วยยังมีสติ หากไม่ได้สติ ไม่ลืมตาจริงๆ และหยุดหายใจ ให้รีบโทรหา หนึ่งหกหกเก้า เช่น แจ้งทีมงานว่าผู้ป่วยไม่ได้สติ หยุดหายใจ ให้นำเครื่องฟื้นคืน คลื่นหัวใจด้วยไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติ หรือ เอ อี ดี มาด้วย
สี่ การกดหน้าอก โดยจับผู้ป่วยนอนหงายนั่งคุกเข่าข้างผู้ป่วย วางสันมืออีกข้างหนึ่งตรงครึ่งล่างกระดูกหน้าอก และวางมืออีกข้างทับประสานกันไว้ เริ่มทำการกดหน้าอกด้วยความลึกอย่างน้อย ห้า เซนติเมตร ในอัตราเร็ว หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาที
ห้า ควรทำ พี ซี อาร์ ต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าทีมแพทย์หรือหน่วยกู้ภัยจะมาหา หากคุณไม่เคยเข้ารับการฝึกทำ พี ซี อาร์ มาก่อน ให้กดหน้าอกเพียงอย่างเดียวไปเรื่อยๆ หากคุณเคยทำ พี ซี อาร์ แล้วอาจกดหน้าอกสลับกับการเป่าปากช่วยหายใจได้ โดยกดหน้าอก สามสิบ ครั้ง สลับมาเป่าปากช่วยหายใจ สอง ครั้ง ในกรณีที่มีคนอยู่ด้วยหลายคน สามารถสลับให้คนอื่นมาช่วยปั๊มหัวใจแทนได้
เมินสถานการณ์ก่อน อันดับแรกประเมินว่าคนช่วยปลอดภัยหรือไม่ อันดับที่สองประเมินว่าคนเจ็บปลอดภัยหรือไม่ ถ้าหากปลอดภัยให้เราประเมินคนเจ็บโดยการตบตรงบริเวณไหล่สองข้างพร้อมกับเรียกชื่อ คุณคุณ คุณคุณ ถ้าหากเรียกไม่ตอบสนอง ให้รีบโทร หนึ่งหกหกเก้า พร้อมกับการทำ ซี พี อาร์ ทันทีค่ะ การทำ ซี พี อาร์ ก่อนอื่นต้องหาตำแหน่งโดยการวัดจากกึ่งกลางระหว่างราวนมสองข้าง ใช้สันมือข้างที่ถนัดลงและมืออีกข้างหนึ่งนำมาประกบ พร้อมกับการทำ ซี พี อาร์ หลักการของการทำ ซี พี อาร์ แขนตึง ข้อศอกตรง ไม่งอ หัวไหล่ตั้งตรง ตั้งฉากกับตัวผู้ป่วย ทำการกดหน้าอก กดลึก ห้าถึงหก เซนติเมตร อัตราความเร็ว หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาที หรือจะตามจังหวะเพลง จังหวะหัวใจ เห็นไหมคะ การทำ ซี พี อาร์ ไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแค่เรามีสติ ประเมินสถานการณ์ ประเมินคนเจ็บ โทร หนึ่งหกหกเก้า ซี พี อาร์ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาที
สรุปการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน หนึ่ง กรณีผู้ช่วยเหลืออยู่คนเดียว ให้กดหัวใจอย่างน้อย หนึ่งร้อย ครั้งต่อนาที ต่อเนื่องจนกว่าทีมช่วยเหลือจะมาถึง สอง กรณีผู้ช่วยเหลือมากกว่าหนึ่งคน ในหนึ่งรอบของการช่วยฟื้นคืนชีพคือการปฏิบัติการกดนวดหัวใจ สามสิบ ครั้ง และช่วยหายใจจำนวนสองครั้ง และทำอย่างต่อเนื่องกันทั้งหมดห้ารอบ ใช้เวลาประมาณสองนาที ทำสลับกันไปจนกว่าจะพบว่าผู้ป่วยมีการไอขยับตัว มีการหายใจ หรือทีมช่วยเหลือมาถึง เราจึงหยุดได้ สาม การฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานนั้นจะได้ผลดีต้องกระทำภายในสี่นาที หลังผู้ป่วยหยุดหายใจ